วันพระ ช่องอิงดาวนะคะ ก็ได้โอกาส ที่จะไปวัด สร้างกุศล ผลบุญ ชวนทุกท่านนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้มาวัดด้วยกันนะคะ พุทธวจนะมอไซค์ค่ะ ไปฟังธรรม ที่เป็นอากาลิโกนะคะ ธรรมที่ฟังแล้วนะคะ ไขข้อสงสัยต่างๆ หมดสิ้นไปนะคะ มาที่นี่นะคะ พุทธวจนะพุทธะคือพระพุทธเจ้านะคะ พระวจนะคือคำพูดของพระพุทธเจ้านะคะ มีคำตอบทุกคำตอบนะคะ ไม่เข้าใจอะไร มีข้องใจอะไรนะคะ ถามได้นะคะ ที่พุทธวจนะ สร้างบุญกุศลก่อน ก่อนตายนะคะ ก่อนตายต้องเตรียมตัว เตรียมตัวก่อนตาย ผู้ที่เข้ามาใกล้ๆ เท่านั้นนะคะที่จะรู้ ท่านใดที่ไม่ยอมเข้าใจแล้วก็ไม่ยอมมาศึกษาก็คือไม่เข้าใจนะคะ คิดว่าตัวเองรู้แล้วอะจริงๆแล้วไม่รู้นะคะ ยังเดินทางผิดกันอยู่ ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ ยังเดินทางผิดกันอยู่นะคะ ยังเดินทางไม่ค่อยถูกกัน อาจจะถูกเป็นบางเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่ถูกก็เยอะก็มีนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนช่องอิงดาวก็หลงทางไปเยอะ หมดเงินหมดทอง เยอะเลยค่ะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ